สวัสดีครับ คันนี้เป็น ISUZU Trooper นะฮะ 4 Wheel Drive เครื่อง 6VD1 นะครับ 3,200 cc นะครับ ติดแก๊สหัวฉีดนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 1997 นะฮะ เป็นของ ผู้กำกับ พื้นที่ที่ผมอยู่นะฮะ แต่ท่านเกษียณไปเป็น 10 ปีแล้วนะฮะ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถปี 97 นะฮะ ติดแก๊สหัวฉีดนะครับผม เป็นเกียร์ธรรมดา 4 wheel นะฮะสำหรับ ใครชอบเกียร์ธรรมดานะฮะ ดูแลง่ายนะฮะ ไม่จุกจิกแล้วนะครับผม หรือถ้าใครจะอยากเอาเครื่องดีเซลอีซู ลงก็งบอีกไม่แพงนะฮะ สักแสนหนึ่งน่าจะอยู่นะฮะ ลงเครื่องดีเซลเกียร์ออโต้นะฮะ นี่นะครับ ISUZU Trooper ปี 1997 นะครับ ตอนนี้เป็นเครื่อง 6VD1 นะฮะ เครื่องเดิมแล้วก็ติดแก๊สหัวฉีดนะฮะ ถ้าใครชอบเล่นรถแก๊ส ก็ได้นะฮะ รถก็สมบูรณ์นะฮะ รถใช้งานนะครับ ไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำสีเพิ่มให้นะฮะ สีมีซีดมีอะไรนะฮะ ก็ โดยรวมก็โอเคนะครับ อันนี้ผมขายให้ไม่ถึงแสนนะฮะ นี่นะครับ รถวิ่งมา 184,786 กิโลนะฮะ ให้ดูทางนี้นะฮะ อันนี้ไฟฟ้านี่นะครับ ภายในก็เป็นเบาะกำมะหยี่นะฮะ Trooper นี่ขึ้นชื่อแล้วนะฮะ ใส่เต็มมาเลยนะฮะ มีแอร์หลังนะครับผม แอร์เย็นนะฮะ รถเกียร์ธรรมดา 4 wheel drive นะฮะ นี่นะครับผม สำหรับใครชอบ เกียร์ธรรมดาขับในพื้นที่ ทุรกันดารจะดีมากนะฮะ เบาะอะไรก็ยืนทรงสวยนะฮะ ใช้ได้ไฟฟ้าก็ยังใช้ได้ทุกปุ่มนะฮะ นี่นะฮะเบาะพับได้นะฮะ นี่ถังแก๊สอยู่นี่นะฮะ ใครไม่ชอบเครื่องเดิมจะวางดีเซล ไม่มีเวลาทำผมทำให้นะฮะ นี่นะครับ ผมเดิมยังอยู่นะฮะ ISUZU Trooper ปี 1997 นะฮะ เครื่อง 6VD1 V6 4 wheel drive นะครับ ติดแก๊สหัวฉีดนะฮะคันนี้ รถทะเบียนขาดเกิน 3 ปีนะฮะ ต้องจดใหม่นะครับผม นี่นะฮะ เครื่อง V6 ติดแก๊สหัวฉีดนะครับ นี่นะ ถ้าใครชอบแก๊สก็ใช้งานได้เลยนะครับ จดทะเบียนใหม่นะฮะ ผมคิดตั้งหากนะฮะแต่ผมดำเนินการให้ได้ครับ นะครับ ISUZU TROOPER ปี 1997 เครื่องยนต์ 6VD1 ติดแก๊สหัวฉีดนะครับ เกียร์ธรรมดา 4 Wheel Drive พร้อมใช้งาน